มนุษย์เป็นอันมากเมื่อเกิดมีภัยคุกคามแล้วก็ถือเอาภูเขาด้วยป่าไม้ด้วยอารามและรุกขเจดีย์ด้วยเป็นสรณะนั้นบ่แม่นสรณะอันเกษมเลยนั้นบ่แม่นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วยอมบ่พ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้ส่วนผู้ใดถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะเห็นอริยสัจคือความจริงอันประเสริฐสี่ด้วยปัญญาอันชอบคือเห็นความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความก้าวล่วงทุกข์เสียได้หนทางมีองค์แปดอันประเสริฐเครื่องถึงความระงับทุกข์นั้นแหลเป็นสรณะอันเกษมนั้นเป็นสรณะอันสูงสุดเขาอาศัยสรณะนั้นแล้วยอมพ้นจากทุกข์ทั้งปวงได้สาธุ